รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ผู้อำนวยการ นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดาพลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยนายชัยวุฒิทองดี บรรณารักษ์ปฏิบัติการ เข้าร่วมพิธีสมโภชผ้าพระกฐินพระราชทาน ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี 2567 ณ หอประชุมสงฆ์ ชั้น 2 วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี วันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดาพลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรส่วนท้องถิ่น กำนันตำบล ครั้งที่ 10 พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมพระไกรสิงหนาค ชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ วันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดาพลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้มอบหมายให้นางสาวสุดาวรรณ คัจเขียว ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประชุม การจัดงานประเพณีอีสาน นอนลาน ตีข้าว วิถีชาวโนนทอง ณ ห้องประชุม องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทอง วันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดาพลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยข้าราชการ สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงาน งานในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ 7 พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมใหญ่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดชัยภูมิ และเวลา 13 นาฬิกา นางพนิดาพลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เข้าร่วมประชุมติดตาม การขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ 8 ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมใหญ่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดาพลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมบุคลากร สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ปี 2567 ทอดถวาย วัดสว่างไพรงาม หมู่ที่ 1 บ้านหนองพลงาม ตำบลหนองพลงาม ณ ระเบียงสาวบ้านแต้ หน้าที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ และได้มอบหมายให้บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ร่วมจัดโรงทานขนม ในงานกฐินอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ณ วัดสว่างไพรงาม หมู่ที่ 1 บ้านหนองพลงาม ตำบลหนองพลงาม เวลา 13 นาฬิกา นางพนิดาพลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้มอบหมายให้นางสาวรุ่งดาวรอบรู้ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมการเตรียมการแข่งขัน กีฬาสัมพันธ์อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ วันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดาพลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมบุคลากร สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายกฐินสามัคคีอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดสว่างไพรงาม หมู่ที่ 1 บ้านหนองพลงาม ตำบลหนองพลงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ วันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดาบุญธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ประชุมบุคลากร สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เพื่อวางแผนการดำเนินงาน ตามนโยบายและจุดเน้น การดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ 2568 และเตรียมความพร้อม การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมภูคี สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ วันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมบุคลากร สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ร่วมโครงการอำเภอเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โดยการจัดกิจกรรม สาธิต การทำโดนัทจิ๋ว กิจกรรมวาดภาพระบายสี ณ วัดศรีสะอาด บ้านดอน ตำบลบ้านหัน วันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมบุคลากร สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ร่วมกิจกรรม ลงแขกเกี่ยวข้าว ณ พื้นที่แปลงเกษตรตลาดประชารัฐ ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ วันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยคณะ นิเทศติดตาม ลงพื้นที่นิเทศการจัดกิจกรรม โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับตำบลทั้ง 11 แห่ง วันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วย นางร่มเย็น สำราญวงศ์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาภายใน เขียวเหลืองเกม ครั้งที่ 49 ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ สนามกีฬาโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม ตำบลกุดเลาะ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ และในวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ มอบหมายให้คณะครูจัดโครงการสถานศึกษาปลอดภัย รู้เท่าทันภัยไซเบอร์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับตำบลทั้ง 11 แห่ง วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมบุคลากร สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ร่วมโครงการอำเภอเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โดยจัดกิจกรรมสาธิต การทำข้าวจี่สาวบ้านแต้ กิจกรรมวาดภาพระบายสี ณ วัดโดนทราย บ้านเมืองกลาง ตำบลโนนกอก และในวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้มอบหมายให้นายวิไลคำป้อง ข้าราชการครู เข้าร่วมการประชุมกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์กลุ่ม สีน้ำเงิน ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมพระไกรสิงหนาท ชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ และมอบหมายให้คณะครูจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนักศึกษาสกร ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับตำบลทั้ง 11 แห่ง วันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้มอบหมายให้นางประกาศิตา บูรณถาวร ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการ ประชุมประชาคม วางแผนพัฒนาหมู่บ้าน ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ และได้มอบหมายให้บุคลากร สกร.ระดับตำบลบ้านเป้า เข้าร่วมกิจกรรมอาสาพัฒนา เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ และกำจัดวัชพืช บึงหนองฉิม ณ สวนสาธารณะบึงหนองฉิม เทศบาลตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ และมอบหมายให้คณะครูจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับตำบลทั้ง 11 แห่ง วันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ มอบหมายให้คณะครูจัดโครงการส่งเสริมการอ่าน และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับตำบลทั้ง 11 แห่ง วันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ มอบหมายให้คณะครูจัดโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดสารเสพติดและอบายมุข ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับตำบลทั้ง 11 แห่ง วันที่ 27-29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วย นายชัยวุฒิ ทองดี บรรณารักษ์ปฏิบัติการ และนางร่มเย็น สำราญวงศ์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมโครงการอบรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำแผนปฏิบัติการ ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น การดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ แทนรักทะเลหมอก ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ และวันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ มอบหมายให้คณะครู จัดโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับตำบลทั้ง 11 แห่ง วันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางพนิดา พลธรรม ผอ.สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ มอบหมายให้บุคลากร สกร.ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ครั้งที่ 22 ประจำปี 2567 ภูคุ้มข้าวเกม ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดเลาะ ตำบลกุดเลาะ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ